คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมงานศิลปะที่อยู่ในกล่องนี้ครับ คานิวาคานิวาอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม จะโดนฟ้องวะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปรับชมรองเท้า อ่าจะเรียกว่ารองเท้าวิ่งก็คงไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับ แต่ชื่อชื่อมันเป็นชื่อรุ่นของรองเท้าวิ่งนะครับ แต่ว่าปัจจุบันได้มีการเอามารีเมคทำใหม่เป็นแบบ sneaker casual นะครับ ซึ่งอยู่ในกล่องนี้แล้วนะครับ จากร้าน Carnival นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปแกะกล่องรับชมกันเลยดีกว่านะครับ หน้าปกคงเห็นแล้วล่ะ โคตรหล่อ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องเจ้าตัว HoKA CliftonL คู่นี้กันเลยนะครับ ก็เป็นกล่องสีฟ้าเอกลักษณ์ของแบรนด์ HOKA เช่นเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะระบุราคานะครับ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ clifton L Suede TP นั่นเองนะครับ สีอ่านี่ไซส์ เก้า ยู เอส นะครับ เห็นไหมเอ่ย อ่าเดี๋ยว โฟกัสหน่อย โอเค ก็จะระบุไว้ตรงนี้ทั้งหมดนะครับอ่ะแล้วก็แน่นอนวิธีการเปิดสไตล์ของ HOKA นะครับ ก็จะเปิดกล่องแบบนี้แวบ เอาล่ะ มาดูที่ผมบอกว่าทำไมผมถึงเรียกว่ามันเป็นงานศิลปะ นี่ โหโอ้โหมีเชือก มีเชือกแถมมาให้ด้วยนะ เชือกเปลี่ยนได้นะครับ แถมมาให้อีกหนึ่งเส้นนะครับ เป็นสีน้ำตาล เชือกจะเป็นลักษณะแบบสี่เหลี่ยมเลยนะ เป็นออกแบบเป็นสี่เหลี่ยมก้อนๆเลยนะครับ แต่ว่ามีความนิ่มแล้วก็ยืดหยุ่นดีนะครับ โอ้โหต้อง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 ค่อยๆหยิบ มันสวยมากจริงๆคุณ อ่า นี่ ดูสิ โอเค อ่ามีเชือกมาให้อีกหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็เชือกที่ใส่มาให้จะเป็นสีขาวนะครับ อ่ะ ลองมาดูกัน เก็บก่อน เก็บก่อนปึ๊บ โอเคครับ และนี่ก็คือ HoKA CliftonL Suede นะครับ เป็นสีพิเศษก็คือสีอ่า Terrain System นะครับ Collection นะ เป็นสีถ้าในเว็บไซต์นะครับเขาก็จะระบุว่าเป็น Oat Milk นะครับ แล้วก็ Pollen นะครับ เป็นสีเกสรเป็นเหมือนเกสรดอกไม้อะตรงเนี้ยเออนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดของเจ้า clifton L ก่อนนะครับสำหรับ clifton L เนี่ย หลาย ๆ ท่านผมเชื่อว่าน่าจะรู้จัก HOKA Clifton กันอยู่แล้วนะครับ ที่เป็นรองเท้าวิ่ง ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็น Clifton เก้า แล้วนะครับ ส่วน clifton L ตัว L เนี่ยมาจากคำว่า leather นั่นเองนะครับ ก็คือปรับเอาวัสดุหนังเนี่ยมาใช้เพื่อความสวยงามครับ ให้มันมีความเป็น casual sneaker มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะมีทั้ง สอง รุ่นนะครับ รุ่นที่เป็น leather ที่เป็นแบบ หนังปกตินะครับ เป็นผ้าเป็นหนังทั้งทั้งเขาเรียกว่าเป็นหนังทั้งคู่เออกับคู่นี้นะครับจะเป็น suede นะครับ ก็จะเป็นหนัง suede บริเวณนี้นะ สังเกตว่ามันจะเหมือนเป็นไม้อะ เหมือนเป็นไม้ขุยๆไม้โอ๊กนะครับ แล้วก็ลวดลายของตัวหนังที่เย็บติดเนี่ยมันสวยงามจริงๆนะ ขณะที่บริเวณ upper เนี่ยครับ upper ก็จะเป็นแบบหนังกลับเลยเป็น suede เหมือนกันนะครับ แล้วก็พวกตัวเนี่ยอ่าขอบตรงบริเวณ toe guard นะครับ ด้านส้นเนี่ยก็จะเป็นแบบ ลักษณะเหมือนไม้เลยอะแต่ไม่ใช่นะ เป็นหนังกลับ suede แล้วก็เล่นลวดลายตามตามชื่อเขาอะชื่อสีคือ pollen นะครับ ก็คือเกสรดอกไม้นะครับ ตัว ลิ้นรองเท้าจะเป็นแบบบูหนานะครับอ่าแล้วก็ midsole ที่เราคุ้นเคยกันดีของเจ้า Clifton นะครับ อันนี้บอกเลยว่า Clifton L เนี่ยจะใช้เป็น tooling นะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าดัดแปลงก็ได้นะครับ มาจากรองเท้าวิ่ง Clifton สามนะครับ หรือว่า Clifton สาม เป็นหลักนะครับ ในแง่รองเท้าวิ่งเนี่ย Clifton สาม ต้องบอกกันเลยว่ามันจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับ เป็นน้ำหนักแบบเออ lightweight นะครับ เนี่ยก็ได้pattern ของตัว Clifton สาม มา อ่าดูลวดลายรอบๆนะ ตรงนี้ก็เป็นหนังกลับนะ แต่ว่าจะมีความ แข็งหน่อยตรงนี้นะ ขณะที่ตรงนี้จะเป็นแบบขนๆนุ่มๆนะครับ นี่ detail เขาครับ ตรงนี้เป็นแผ่นหนังนะครับ มีสัญลักษณ์โลโก้ของแบรนด์ HOKA นะครับ แล้วก็ลวดลายตรงนี้นะ ขณะที่ด้านส้นตรงนี้นะครับก็จะปักเลยนะครับ เป็นปักตัวแบรนด์ HOKA เลยนะครับ ดูแบบมีมูลค่ามาก pull tab นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ HOKA ด้วยนะ โห ดูดิ อย่างสวยอะ detail มียันจนใน insole นะครับ สังเกตว่าใน insole เนี่ย ตัวโลโก้ที่เขาสกรีนนะครับ HOKA One One เนี่ย ก็จะเป็นแบบลายแบบจะแตกๆนิดนึงเห็นไหมทำให้ดูแบบย้อนยุคอะดูเรโทรนะครับ คือดูเก๋ามากๆนะครับ ขณะที่ตัวพื้นโฟมชั้นกลางนะครับ ก็จะเป็นโฟมของ อี วี เอ ของ HOKA เองนะครับ ก็จะมีความนุ่มแน่น firm นะครับ แล้วก็ ดูที่ตรงนี้ pattern ของ outsole นะครับ ก็เหมือน Clifton เลยนั่นแหละนะครับ จะมียางนะครับให้มาบริเวณด้านหน้าแล้วก็คุ้มครองแหมใช้คำว่าคุ้มครอง ปกป้องบริเวณด้านส้นด้วยนั่นเองนะครับทำให้ HOKA Clifton L โดยเฉพาะสีนี้นะ สีนี้คือ ที พี นะครับ Oat Milk เอ่อ Pollen นะครับ เป็นสีพิเศษเลยนะครับของ อ่าโฮต้าคลิปเอ้ยโฮต้า HOKA Clifton L นั่นเอง มีหลายสีนะครับ เป็นแบบหนังล้วนที่ไม่ใช่ suede ก็มี ส่วนสีที่เป็น suede ตอนนี้ที่มีจำหน่ายก็จะมีสีออก brown น้ำตาลนะครับ สี black สีดำแล้วก็สีเนี้ย สีนี้คือเป็นแบบสีที่พิเศษจริงๆ สวยงามนะครับ ตัวสังเกตว่านอกจากตัว upper ที่มันจะดูแบบเรโทรแล้วนะ เขาทำสีโฟมให้ดูแบบ เก่าๆด้วยอะทำทำเหมือนทำให้โฟมเหลืองอะพูดง่ายๆนะครับ รองเท้าใส่เป็นนานๆโฟมมันก็จะเหลืองใช่ไหมอันนี้เขาเลยดีไซน์ออกมาเป็นแนวนั้นนะ ผมว่าลงตัวมากๆเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญคือด้วยความที่ชุดสีแบบนี้นะครับ สีน้ำตาล สีขาว สีครีมอย่างเงี้ยมันสามารถทำให้match กับการแต่งตัวได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาสั้นขายาวกางเกงสีอะไรก็ได้ ผมว่ามันแต่งตัวง่ายด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมลอง on feet ใส่ให้ดูขำๆสักนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นลุคแรกนะครับที่ได้ทดลองใส่นะครับ เป็นกางเกงจ็อกเกอร์นะครับ ก็ทำให้ดูแบบเออกระฉับกระเฉงทะมัดทะแมงแล้วก็ดูสปอร์ตนะครับ พูดถึงเรื่องไซส์กันนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องไซส์ของเจ้า Clifton L เนี่ยสำหรับคนที่มีหน้าเท้ากว้าง ผมแนะนำให้บวกไซส์เลยนะครับ บวกไซส์ ศูนย์จุดห้า เป็นอย่างน้อยนะครับ หรือถ้าใครเท้าปกติแต่ต้องการความสบายนะครับ ก็ให้บวกไซส์ก็ได้นะครับ ไม่อย่างนั้นอาจจะต้องใส่ถุงเท้าบางๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตรงบริเวณ อ่าเรียกได้ว่าไอ้ตัวลิ้นรองเท้านะครับ มันบุฟองหนา ฟองหนา <laughs> ฟองน้ำหนานะครับ แล้วก็ตรง heel counter อะไรเนี่ยก็บุหนานะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเหมือนเป็นนวมห่อหุ้มเท้าเราเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการความสบายนะครับ ผมแนะนำว่าบวก ศูนย์จุดห้า ดีกว่า แต่ถ้าใครอยากได้กระชับกระชับหน่อย แล้วก็ใส่ถุงเท้าบางๆ ชอบใส่ถุงเท้าบางๆอยู่แล้วนะครับ ก็แนะนำว่าตรงไซส์ก็ได้นะครับ แต่ผมว่าบวกไซส์สบายกว่านะครับ คู่นี้ผมตรงไซส์ก็อาจจะต้องใส่ถุงเท้าบางนิดนึงนั่นเองนะครับลุคนี้ดูเท่มากนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนกางเกงกันดี เดี๋ยวลองเปลี่ยนกางเกงกันสักหน่อยดีไหมครับ พอมาในลุคนี้นะครับก็ดูมีความทางการมากยิ่งขึ้นอีกนิดนึงนะครับกับกางเกงของ Uniqlo นะครับผมว่าเออเข้ากันเลยนะครับสีนี้กางเกงสีกากีนะครับกับรองเท้า clifton L สี Oat Milk นี่แบบ ลงตัวสุดๆเลยนะครับ ลองดูอีกลุคหนึ่งไหมถ้าเป็นลุคทางการไปเลยล่ะลุคทำงานเลยเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับ อ่าอันนี้มาในลุคแบบกางเกง สแล็กนะครับของ จี คิว นะครับสำหรับวันสบายๆอาจจะมีสูทสักตัวหนึ่งนะครับใครที่ทำงานโดยที่แบบสามารถแต่งตัวแบบ mix and match ได้ลักษณะนี้นะครับ กางเกงสี เทาเข้มอย่างนี้ก็ยังรับกันได้ดีนะครับสำหรับ HoKA Clifton L Suede คู่นี้ เฮ้ยใส่อะไรกับอะไรก็หล่อจริงเหรอเนี่ย แถมอีกลุคนึงครับ ใส่กับกางเกงขาสั้นชิคๆนะ เป็นไง เป็นรองเท้าที่เรียกได้ว่า แต่งตัวโคตรง่ายนะ คุณอยากจะใส่แบบไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาสั้นขายาวกางเกงแบบไหน งานไลฟ์สไตล์ชิลๆเล่นๆ หรือว่าจะเป็นทางการหน่อย ผมว่าคู่นี้ก็สามารถตอบโจทย์เข้ากับการใช้ชีวิตหรือว่าทำงานเล่นในประจำวันได้เป็นอย่างดีเลยนะ พอเป็นลุคขาสั้นก็ cool ๆเลยเป็นไงฮันน่ะ ฮันน่ะ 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 squat jump สิบทีปฏิบัติฮูฮู ฮู เพื่อ อ่ะ ผมว่า เจ๋งมากสำหรับ Clifton L คู่นี้นะ เห็นปะน่ะ ดูดิ หล่อไปหมดเลย แค่นี้แล้วกัน และนั่นก็เป็นข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดนะครับของเจ้า HoKA CLIFTON L Suede คู่นี้นะครับ เรียกได้ว่า เป็นศิลปะที่แบบผมขอเรียกมันว่างานศิลปะเลยนะ อย่างที่ผมบอกไปนะ เรียกได้ว่าเป็นงานศิลปะที่แบบประณีตแล้วก็งดงามมากนะ ที่สำคัญคือมันทำให้แบบได้ feel แบบเรโทรย้อนยุคไปถึงแบบตอนนี้มัน Clifton เก้าใช่ไหมนี่คือ pattern ของ Clifton สามเนี่ยเพราะนั้นคือมันได้ feeling แบบโอ้ old school อีกแล้วนะครับ ยุคปัจจุบันเนี่ยผมบอกเลยว่าวงการ sneaker เนี่ยเน้นเป็นย้อนยุคนะไอ้ที่แบบล้ำๆใหม่ๆ อวกาศเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเกิดนะ ตอนนี้คือต้องเป็นแบบแนวเรโทรแทบทุกยี่ห้อเลยนะครับ แล้ว HOKA ก็ส่งเจ้าตัว Clifton L คู่นี้เข้ามาประกวดด้วยนั่นเองนะครับ เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องราคานะครับสำหรับราคาสำหรับราคาจัดจำหน่ายของ HoKA CliftonL คู่นี้นะครับจะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับย้ำราคาอีกครั้งก็คือ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็หาซื้อได้ที่ HOKA นะครับ HOKA Shop Experience นะครับตอนนี้ก็จะมีที่ที่ไหนบ้างอะ Central World เมกาบางนา ใช่ไหม Emporium หรือเปล่าครับ ถ้าจำผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ หรือว่าใน Rev Runner HOKA ก็ได้นะครับ หรือร้าน Carnival นะครับ Carnival นะครับก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ ลองเข้าไปดูราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ผมว่าหล่อ หล่อเลยนะครับสำหรับ HOKA CliftonL Suede คู่นี้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หากถูกใจฝากกด subscribe ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่อาจจะดีบ้างหรือไม่ดีบ้างนะครับ จาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ HOKA CliftonL Suede ใส่คู่กับอะไรก็หล่อว่ะ